ตอนที่ 67 ผู้ชาย3คนหือท่านพลลาดตระเวนท่านดูพฤติกรรมของสุหวานหวานสิขอรับเห็นหรือไม่ว่าทั้งที่นางเรียกข้าว่าลุงแต่ดูสิ่งที่ครอบครัวของนางทำสิเช่นนี้จะไม่เรียกว่าเลวทรามต่ำช้าได้อย่างไรกันเลวทรามต่ำช้าไปหยวนซูพยักหน้าอย่างเห็นด้วย ใช่ไหมขอรับเห็นได้ชัดว่าเลวทรามต่ำช้าท่านให้พวกเขาแบ่งเงินมาให้ข้าครึ่งหนึ่งเลยซูต้าจ้วงกล่าวออกมาอย่างกับคนมีความสุขมากจนควบคุมไม่ได้ท่าทางคนผู้นี้น่าจะสติไม่ปกติหรือเปล่าไปหยวนซูถึงกับขมวดคิ้วข้าหมายถึงเจ้าต่างหากที่เลวทรามต่ำช้าไม่ใช่คนอื่นเสียหน่อย พอกล่าวจบไปหยวนซูก็เตะไปที่ขาของชูต้าจ้วงจนล้มลงไปกับพื้นอย่างแรงพร้อมทั้งเงยหน้าขึ้นไปมองที่สุหวานหวานและกล่าวออกมาว่าคุณหนูซูท่านอยากจะให้ข้าจับเขาไปพร้อมๆกับคนเหล่านั้นเลยหรือไม่ขอรับสุหวานหวานครุ่นคิดในตาของนางเต็มไปด้วยความลังเลใจ กำลังคิดอยู่ว่าจะจัดการกับลุงของตนเองอย่างไรเพื่อที่ไม่ให้ชาวบ้านเอาไปว่าได้ว่านางใจร้ายกับลุงของตัวเองเกินไปไปหยวนซูเข้าใจถึงจุดประสงค์ของสุหวานหวานทันทีและกล่าวออกมาด้วยสีหน้าจริงจังว่าคุณหนูซูท่านอย่าขอร้องแทนเขาเลยคนที่ไร้ยางอายเช่นนี้ทำให้หมู่บ้านเสื่อมเสีย ข้าจะจับเขาไปขังคุกสัก 2-3 วันจนกว่าเขาจะสำนึกผิดข้าถึงจะปล่อยตัวเขาออกมานะขอรับหากเป็นเช่นนั้นแล้วข้าก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้สุหวานหวานตอบกลับไปทว่าดวงตาของนางกลับเต็มไปด้วยความสุขและนางก็แอบชมไปหยวนซูอยู่ภายในใจหลายต่อหลายครั้ง ชายผู้นี้มีไหวพริบที่ดีมากแน่นอนว่าต่อไปในอนาคตเขาจะต้องได้เป็นคนใหญ่คนโตอย่างแน่นอนหากนางมีมิตรไมตรีต่อเขาเรื่อยๆเช่นนั้นคงจะดีมากแน่ๆแม่เจิ้นจำได้ว่าคราก่อนที่มีคนมาบุกรุกรื้อถอนบ้านของนางพลลาดตระเวนกลุ่มนี้เป็นคนช่วยกันจับคนเหล่านั้น นางจึงยิ้มแย้มออกมาแล้วส่งขนมให้ จากนั้นกลุ่มชาวบ้านก็พากันพูดซุบซิบนินทาว่าพลลาดตระเวนเหล่านี้ที่กลับมาที่นี่ก็เพื่อมาตรวจสอบให้แน่ใจซึ่งก็ได้คลายข้อสงสัยของพวกเขาไปเสียจนหมดว่าพลลาดตระเวนกลุ่มนี้มาที่นี่ด้วยเหตุใดไปหยวนซูและคนอื่นๆต่างเข้ามาเสนอตัวช่วยเหลือซูหวานหวาน ทว่านางรู้สึกว่าตัวตนของพลลาดตระเวนเหล่านี้เด่นชัดเกินไปในหมู่บ้าน จึงเกรงว่าพวกชาวบ้านจะเอาไปพูดสร้างเรื่องหรือข่าวลือที่เป็นเท็จขึ้นมาเด็กสาวจึงปฏิเสธไปหลังจากได้ยกเหล้าและเอาอาหารดีๆให้พลลาดตระเวนได้ดื่มและกินพอพวกเขากินเสร็จนางก็ได้ไปส่ง ไปหยวนซูและพลลาดตระเวนคนอื่นกลับ ก่อนจากไปไปหยวนซูหันกลับมาพร้อมเอ่ยว่า คุณหนูซูขอรับตอนนี้ข้ามาประจำการอยู่ที่หมู่บ้านไปเจียแล้ว หากท่านมีปัญหาหรือต้องการให้ข้าช่วยเหลือ ท่านสามารถมาหาข้าได้ทุกเมื่อนะขอรับ สุหวานหวานยังไม่ทันได้เอ่ยปากส่งเสียงออกไปพลันก็ได้ยินเสียงของชาวบ้านลอยเข้าหู ตายแล้วมิใช่ว่าน้องชายผู้นี้ชอบสุหวานหวานหรอกหรือ อีกทั้งยังบอกที่พักอาศัยของตนให้กับนางอีก ช่างน่าเสียดายข้าว่าจะแนะนำหญิงสาวให้เขารู้จักเสียหน่อย ไปหยวนซูยังไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยด้วยซ้ำ สุหวานหวานก็ถึงกับตกตะลึงต่อชาวบ้านพวกนี้ ที่ต่างรู้จักฉวยโอกาสเสียเหลือเกิน เมื่อได้ยินเช่นนี้ไปหยวนซูก็แย้มยิ้ม เกาหัวของตนเองด้วยท่าทางเขินอาย เมื่อทุกอย่างกลายเป็นเช่นนี้สุหวานหวานจึงรีบส่งตัวไปหยวนซูและพลลาดตระเวนคนอื่นกลับไป เพราะเหตุใดวันนี้ถึงมีเรื่องเกิดขึ้นมากมายนัก เมื่อชาวบ้านเห็นว่าสถานการณ์ของครอบครัวสุหวานหวานไม่มีอันใดแล้ว จึงพากันเดินกลับบ้านของตนเองและเอาเรื่องนี้ไปพูดต่อที่บ้านหลังอื่นๆ เหมียวอี้เชิงที่เดินเตร็ดเตร่อยู่ในหมู่บ้านที่กำลังจะไปแสวงหาความก้าวหน้ากับหัวหน้าหมู่บ้าน พอได้ยินเสียงพูดคุยของเหล่าชาวบ้าน พลันใดเขาก็นึกได้ว่าอาจจะทำให้สุหวานหวานเปลี่ยนใจมาชอบตนเอง เหตุนั้นแล้วเขาจึงตัดสินใจเดินไปที่บ้านของสุหวานหวานทันที เมื่อเดินมาถึงก็ได้พบกับสุหวานหวานที่กำลังเก็บของอยู่ที่หน้าประตูบ้าน เหมียวอี้เชิงเดินเข้าไปอย่างช้าๆพลางดึงเสื้อผ้าที่มีรอยยับเล็กน้อยของตนเองเบาๆ ข้าได้ยินมาว่าท่านลุงของเจ้ากลับมาสร้างปัญหาให้แก่เจ้าหรือ พวกเขาไม่น่าจะใช่คนจริงๆ เจ้าไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนใช่หรือไม่ น้ำเสียงนั้นนุ่มนวลราวสายน้ำและอบอุ่นดั่งแสงอาทิตย์ ทว่าสุหวานหวานกลับรู้สึกรังเกียจและขยะแขยงมันเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นท่าทางตกตะลึงของสุหวานหวาน เหมียวอี้เชิงก็เดินวนไปพลางสำรวจรอบๆตัวของนาง เขารู้สึกว่าสุหวานหวานมีร่างกายผอมเพรียว จึงเอ่ยออกมาเบาๆว่าให้ข้าดูหน่อยสิว่าเจ้านั้นไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหน นางไม่เคยรู้มาก่อนว่าเหมียวอี้เชิงจะเป็นคนที่น่าสะอิดสะเอียนได้ถึงเพียงนี้ อะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนจากหลังเท้ามาเป็นหน้ามือได้กัน สุหวานหวานทำทีเป็นไม่สนใจเขาและยังคงกวาดพื้นต่อไป โดยยศใจกวาดฝุ่นใส่เท้าของเหมียวอี้เชิง การกระทำของนางทำให้เหมียวอี้เชิงรู้สึกโกรธขึ้นมาทันใด และเขาก็นึกคิดได้ที่สุหวานหวานจงใจทำเช่นนี้กับเขาเป็นเพราะว่านางต้องชอบเขาเป็นแน่ เพียงแต่ว่าตอนนี้นางยังคงรู้สึกโกรธเขาอยู่เท่านั้นเอง หวานหวานเหมียวอี้เชิงเรียกชื่อนางออกมาเบาๆอีกหน และทันใดเขาก็เห็นว่ามีดอกไม้วัชพืชที่ขึ้นในสนามหญ้า เขาเด็ดดอกไม้ป่าสีขาวเอามาให้กับสุหวานหวานพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงอย่างนุ่มนวล ดอกไม้นี้มันช่างดงงามบริสุทธิ์มากเฉกเช่นเจ้า และข้าคิดว่ามีเพียงเจ้าเท่านั้นที่คู่ควรกับมัน คำพูดนี้ช่างน่าสะเอียนจริงๆ สุหวานหวานทำเหมือนว่านางไม่ได้ยินสิ่งใด จากนั้นนางก็ยังคงทำความสะอาดต่อไป แต่ไม่ว่านางจะเดินไปทิศไหนเหมียวอี้เชิงก็ได้เดินตามนางไปทุกที่ โดยยังพูดไม่หยุดปากหวานหวานข้ารู้ว่าเจ้ายังโกรธข้าอยู่ หวานหวาน เจ้าช่วยสนใจข้าสักหน่อยเถิด ข้ารู้ว่าเจ้ายังโกรธเรื่องที่เมื่อก่อนข้าใจร้ายต่อเจ้าเกินไป เอาเป็นว่าข้าจะเพิ่มเงินสินสอดให้มากขึ้นกว่าเดิม จากนั้นพวกเราสองคนก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเถิดเจ้ายังเป็นคู่หมั้นของข้าและข้าก็ยังเป็นคนที่เจ้าจะแต่งงานด้วย เจ้าจะว่าอย่างไรล่ะ เหตุใดเขาถึงคิดไม่ได้ตั้งแต่ต้น แล้วตอนนี้จะกลับมางั้นหรือ นางไม่มีทางกลับไปอย่างแน่นอน สุหวานหวานหยุดสะเอียนกับคำพูดของเขาไปชั่วครู่ นางนำไม้พิงไว้ที่กำแพงบ้านพร้อมกับเหลมองไปที่เหมียวอี้เชิง เหมียวอี้เชิงเหตุใดเจ้าไม่พูดเช่นนี้ตั้งแต่ครานั้น ตอนแรกข้าเพียงสับสน แต่ในตอนนี้ข้ารู้สึกเสียใจมาก เจ้าจะให้โอกาสข้าอีกสักครั้งได้หรือไม่ ให้ข้าได้แก้ไขความผิดพลาดของตนเอง ข้าจะปฏิบัติต่อเจ้าเป็นอย่างดี เหมียวอี้เชิงกล่าวด้วยความมั่นใจอย่างมาก แล้วได้สอดดอกไม้เข้าไปในผมของสุหวานหวานก่อนจะสบตาหญิงสาวอย่างจัง พลันหัวใจของเขาก็สั่นไหวและเตรียมกดริมฝีปากลงไป แต่ทันใดนั้นก็มีคนเข้ามาขัดจังหวะเขากับสุหวานหวานนอเสียก่อน แม่นางชูชายหนุ่มใส่เสื้อสีเขียวได้ปรากฏตัวพร้อมกับเดินไปยืนกั้นระยะห่างระหว่างนางกับเหมียวอี้เชิงออกจากกัน เหมียวอี้เชิงนี่เป็นเวลากลางวันแสกๆโปรดระวังการกระทำของเจ้าด้วย ชายหนุ่มคนนี้เป็นใครกัน สุหวานหวานเอียงศีรษะนึกคิดเป็นเวลานาน ทว่าก็คิดชื่อไม่ออกและ จู่นางก็นึกถึงเรื่องการถูกจับคู่พร้อมกับขมวดคิ้วขึ้นมา หรือว่าจะเป็นคนในตระกูลไป ดูจากลักษณะท่าทางของบุคคลผู้นี้แล้ว เขาน่าจะเป็นไปชุนซุย เหมียวอี้เชิงรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากกับการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของไปชุนซุย คุณชายไป เจ้าก็ควรระวังการกระทำของเจ้าด้วยเหมือนกันนะ กลางวันแสกๆเช่นนี้เจ้าเข้ามาหาคู่มั่นของข้าถึงที่บ้านหมายความว่าอย่างไรกัน ห้า คู่มั่น ไปชุนซุยยอดไม่ได้ที่จะพูดออกมา สุหวานหวานเอ่ยออกมาอย่างเย็นชา เหมียวอี้เชิงเจ้าควรระวังคำพูดของเจ้าเสียบ้างนะข้าไม่ได้เป็นคู่มั่นของเจ้า อีกทั้งข้าได้คืนเงินให้เจ้าไปตั้งแต่วันถอนมั่นแล้วต่อจากนี้ข้ากับเจ้าก็ไม่มีอะไรที่ติดค้างกันอีก ที่เจ้ากลับมาหาข้าข้าก็ช่วยอะไรเจ้าไม่ได้เช่นกัน แม่นางชูได้พูดออกมาหมดแล้ว เจ้าจะยังหน้าด้านหน้าทนยืนอยู่ที่นี้อีกงั้นหรือ ไปชุนซุยเอ่ยขึ้นพร้อมเหลือบไปมองใบหน้าอันซีดเชียวของเหมียวอี้เชิง หากจะให้ข้าพูดสรุปง่ายๆก็คือตั้งแต่วันถอนมั่นวันนั้นเจ้ากับแม่นางซูก็ไม่ใช่คู่มั่นกันอีกต่อไป ไปชุนซุยเจ้าพูดจาเช่นนี้ไม่กลัวว่าข้าจะทำให้เจ้าสอบไม่ติดชั้นขุนนางยศสูงหรอกหรือเฮ้อเจ้าเนี่ยนะจะมีสิทธิ์ทำอย่างนั้นเช่นนั้นแล้วเรามาดูกันว่าเจ้าจะทำให้ข้าสอบไม่ผ่านหรือว่าข้าจะทำให้เจ้าเหม็นเน่ากับข่าวเช้าก่อนกัน ไปชุนซุยพูดพร้อมทั้งหัวเราะเยาะเย้ย เจ้าจะไปรู้จักใครได้ชื่อตาฟู่งั้นเหรอเจ้าคิดว่าเขาจะช่วยเจ้าได้หลังจากที่ข้าได้เล่นงานเจ้าไปแล้วอย่างนั้นหรือระวังไว้เถอะเหมียวอี้เชิงกัดฟันพูดและเขาก็ไม่ได้เดินไปหาหัวหน้าหมู่บ้านเพื่อหาความก้าวหน้า ทว่าเขาได้ออกเดินทางเข้าไปในเมืองเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากชื่อต้าฟูเพื่อตัดอนาคตของไปชุนซุยนี่ผู้ชายสองคนกำลังทะเลาะกันเพราะนางเหตุใดบรรยากาศมันดูแปลกๆนักสุหวานหวานก็อยากจะพูดห้ามทว่านางรู้สึกว่าควรอยู่เงียบๆเสียจะดีกว่า เจ้ารอดูเถอะเหมียวอี้เชิงพูดทิ้งท้ายและเดินจากไปหลังจากเหมียวอี้เชิงเดินออกไปแล้วเหลือเพียงไปชุนซุยและสุหวานหวานเท่านั้นซึ่งบรรยากาศรอบตัวก็ค่อนข้างอึดอัดสุหวานหวานเองก็รู้สึกไม่สบายใจ นางเดินไปกวาดพื้นต่อเมื่อเห็นการกระทำที่สงบของหญิงสาว หัวใจของไปชุนซุยก็สั่นไหวอย่างไม่คาดคิดและไม่กล้าที่จะสบตา ส่วนชีเฉิงเฟิงที่เดินผ่านมาได้เห็นเหตุการณ์ตรงหน้าเข้าเขาพลันรู้สึก